รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โครงการนี้ก็คือทำให้เด็กๆทุกคนนะคะได้มีทักษะในการดำเนินชีวิตค่ะแล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองรวมถึงยังสามารถนำทักษะต่างๆค่ะไปปรับใช้ในชีวิตได้ค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนางสาวสุพิญญาพวงทองค่ะชื่อเล่นชื่อแพรวค่ะปัจจุบันเป็นคุณครูอยู่โรงเรียนวัดคงคารามค่ะซึ่งอดีตเป็นประธานชมรม To Be Number One โรงเรียนวัดหนองมะค่ารุ่นที่แปดค่ะ ครูภาษาไทยคนอาจจะมองว่าโอ้เป็นวิชาที่ง่ายนะคะเป็นภาษาที่เราใช้กันอยู่ทุกๆวันแต่จริงๆแล้วก็คือยากค่ะเพราะว่าเราเรียนเนี่ยลึกมากค่ะแล้วการที่จะนำภาษาไทยมาสอนเด็กก็คือเราต้องเรียนให้ถูกต้องค่ะแล้วก็มานำมาสอนให้ถูกต้องด้วยค่ะความที่อยากเป็นคุณครูภาษาไทยนะคะเกิดจากการที่เราค่ะได้ทำกิจกรรมภาษาไทยค่ะร่วมกับคุณครูที่สอนเราในระดับชั้นประถมศึกษาค่ะตั้งแต่ช่วงประถมต้นเลยค่ะก็คือมาคัดลายมือทำหนังสือเล่มเล็กค่ะพอได้ทำบ่อยๆทำทุกๆวันเข้าก็ได้เกิดเป็นความชอบส่วนตัวขึ้นมาค่ะก็เลยตัดสินใจเรียนครูภาษาไทยค่ะ เด็กๆที่นี่สำหรับหนูนะคะคือน่ารักมากค่ะเด็กเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็มีมารยาทมากค่ะจะให้เกียรติคุณครูเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เด็กที่เรียนกับหนูหนูจะให้นักเรียนเรียนแบบว่าสบายๆไม่ต้องเครียดค่ะหนูจะนำเกมต่างๆค่ะมาให้นักเรียนได้เล่นค่ะที่ประยุกต์มาก็เป็นเกมบัตรคามบินโตหรือว่าเกมบันไดงูต่างๆค่ะเราสามารถนำมาปรับประยุกต์ให้เป็นของภาษาไทยแล้วก็ให้เด็กๆค่ะได้เรียนซึ่งเด็กๆชอบค่ะเกมนี้ การพาไปเรียนนอกห้องก็คือเพื่อที่จะให้เด็กนะคะได้เรียนรู้ในสถานที่จริงค่ะอย่างเช่นการพูดเพื่อการสื่อสารค่ะพานักเรียนไปเรียนรู้จิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์นะคะซึ่งเราสามารถนำมาปรับประยุกต์หรือว่าบูรณาการให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้ค่ะ จริงๆแล้วหนูก็เป็นเด็กเรียนคนหนึ่งค่ะช่วงประถมก็ถือว่าเรียนอยู่ในระดับต้นๆของห้องค่ะพอมามัธยมต้นก็ขึ้นที่หนึ่งของห้องค่ะตอนแรกก็ยังไม่ได้เข้ามาทำกิจกรรม To Be ก็คือว่าเห็นเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆเราค่ะเขาจะไปทำกิจกรรม To be Dancercise ในตอนเย็น ตอนแรกเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเป็นกิจกรรมอะไร เราก็ไปถามเพื่อนเพื่อนก็บอกอ๋อเป็น To be ของทูลกระหม่อม เราก็สนใจอยากที่จะเข้าร่วมอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่ได้มีความกล้าแสดงออกในส่วนนั้นนะคะ ทีนี้ก็เลยมีคุณครูที่ปรึกษาชมรมอะค่ะเขาเปิดรับสมาชิกเข้าชมรม เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปเป็นสมาชิกชมรมค่ะ ก็จะเป็นแกนนำในการรณรงค์ต่างๆค่ะ แล้วก็สร้างกระแสให้เด็กๆอะค่ะห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ ซึ่งการสร้างกระแสของหนูก็คือการที่เราจะประชาสัมพันธ์ผ่านเสียงตามสายในโรงเรียนค่ะ เป็นการสอดแทรกให้น้องๆได้ได้ยินได้ฟังทุกๆวันนั่นเองค่ะ แล้วก็ได้รับเลือกเป็นประธานชมรม To be number one ของโรงเรียนวัดหนองมะค่าค่ะ สำหรับหนูคิดว่ากิจกรรมเป็นสิ่งสำคัญค่ะ เพราะว่ากิจกรรมจะทำให้เราค่ะมีทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน แล้วก็ทักษะในการปรับตัวต่างๆ ค่ะ ซึ่งหนูถือว่าเป็นสิ่งสำคัญค่ะ หากวันนั้นหนูไม่ได้ทำกิจกรรมหนูอาจจะไม่สามารถเรียนต่อได้ เพราะว่าหนูย้ายมาเรียนต่อในโรงเรียนโพธาอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะเจอแรงกดดันไม่สามารถปรับตัวได้ค่ะ ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับเลยค่ะว่ามาจากกิจกรรม To be number one ค่ะ เพราะว่ากิจกรรม To be number one ค่ะทำให้หนูได้มีทักษะต่างๆค่ะ ได้ออกไปเจอเพื่อนๆนอกโรงเรียนนะคะ ได้ไปสร้างเครือข่ายสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆนอกโรงเรียนทำให้เราอะค่ะ ได้มีทักษะกลับมาปรับใช้ในชีวิตปัจจุบันนี้ค่ะ ค่ะความภูมิใจของหนูก็สิ่งหนึ่งเลยก็เกิดจากชมรม To be number one ค่ะ ถ้าหนูไม่ได้เข้าร่วมชมรม To be number one วันนั้นหนูอาจจะไม่ได้เป็นคุณครูในวันนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่า To be ให้หนูมากกว่าคำว่า To be ค่ะ ให้ทักษะชีวิต ให้ทักษะการทำงาน รวมถึงให้การพัฒนาศักยภาพของหนูค่ะ แล้วก็พัฒนาทักษะการพูดของหนูค่ะ ซึ่งแต่ก่อนหนูไม่ใช่คนที่พูดเก่งไม่สามไม่กล้าแสดงออกเลยค่ะ พอได้มาทำกิจกรรม To be ตรงนี้ก็ทำให้หนูได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นค่ะ ค่ะก็อยากฝากถึงน้องๆหรือผู้ชมนะคะที่ อยากที่จะพัฒนาศักยภาพตนเองหรือค้นหาตนเองอยู่ก็อยากจะให้ลองเปิดใจเข้าร่วมกับชมรม To be number one นะคะเพราะว่า To be number one ให้อะไรเรามากกว่าคำว่า To be ค่ะเพราะว่า To be จะพัฒนาศักยภาพเราเปิดโลกเปิดประสบการณ์ของเราค่ะแล้วก็จะนำเราไปสู่ความสำเร็จค่ะ
อยากเป็นใครสักคนที่คนทั่วไปเขาจดจำ อยากเป็นใครคนนั้นที่มีความฝันเพียงเป็นหนึ่งของใครหลายคน มันคงไม่ยากเกิน จะเดินไปจุดนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ เราจะใฝ่เรียนให้รู้ค้นให้เจอให้เข้าใจ อะไรที่ใช่เรา หากว่าเราเลือกแล้วก็มั่นใจไม่หวั่นไหว สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่ สิ่งหนึ่งที่รู้เรานั้นภูมิใจ ว่าตัวเราเองมีดี ไม่แพ้ใครใคร จะไปยากอะไร ถ้าตั้งใจจริง อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการ To be number one ฝันของพวกเราที่พร้อมมีใจดวงเดียวกัน จะขอเป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
THEREAL1SPECIAL ขอแนะนำ ศิลปินบอยแบนด์น้องใหม่แห่งวงการ T-Pop โฟร์ทีน ก๋วยเตี๋ยว โรม ก้อง นินจา สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ที่ YouTube Facebook The Real One Official
ก็เธอน่ารักก็เอาแต่ใจชอบวุ่นวายใจหวั่นไหวต้องยอมแพ้ทุกครั้งให้เธอ ชนะไป เธอเป็นเจ้าหญิงชอบเอาแต่ใจ ชอบงงแงงงอแงกว่าใคร ก็ไม่รู้สินะทำไมต้องเป็นเธอ